ผมเองก็ได้อ่านเอกสารจากต่างประเทศเช่น Israel นะครับเขาเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่ง นะเขาก็พูดถึงคำว่าการใช้น้ำหรือทำให้น้ำ ไม่ขาดแคลนทำได้อย่างไรเขาเป็นประเทศที่มีทะเลทรายทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาใช้เวลาในการคิดเรื่องเหล่านี้มา70 ปีแล้วนะครับเรื่องน้ำเนี่ย วันนี้เขาเป็นผู้นำในการบริหารจัดการน้ำในการ พัฒนาการแหล่งน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเขาสามารถนำน้ำที่ใช้แล้วมาใช้ได้ถึง 85% นะให้กลับมาใช้ใหม่ในภาคการเกษตรได้ หรือมีการตั้งโรงงานสกัดน้ำทะเลมาทำน้ำจืดนะครับสามารถดื่มกินได้121ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ด้วยต้นทุนระดับต่ำที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ 0.60 ดอลลาร์ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งวันนี้ เรายังไม่มีการอะไรล่ะเรื่องน้ำการเกษตรนะครับก็ไม่ได้มีการเก็บเงินเก็บทองอะไรกันเลยนะก็มีเฉพาะน้ำประปาอะไรเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องให้ความสำคัญ ถ้าผมคุยกับหลายๆประเทศเขาบอกว่าน้ำประเทศไทยเนี่ยยังถูกอยู่เลยน้ำดื่มอะไรพวกนี้ทั้งที่เราก็บอกมันแพงๆนะน้ำขวดน้ำอะไรพวกนี้ เขาบอกบ้านเขาเนี่ยขวดละ100 200เพราะทุกคนจะต้องใช้น้ำอย่างประหยัดทุกคนรู้คุณค่าของน้ำ นะ Israel เขาบอกว่า น้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่มีราคาสูงสุดเลยมากกว่าอย่างอื่นที่สุดในโลกนี้แต่ทุกคนมองว่าเป็นอะไรทรัพยากรที่มีค่าถูกที่สุดมันนี่ต้องให้ความสำคัญแล้วนะครับน้ำทุกหยด